สวัสดีครับ อยู่กับ EVE Potential นะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าวันนี้นะครับมีทุนที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายนะครับ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ รวมถึงส่งต่อมรดกให้กับครอบครัวนะ เป็นเงินก้อน หนึ่งล้านนะครับ โดยออมเพียงไม่กี่บาทเท่านั้นต่อวันเนาะ แล้วยังลดหย่อนภาษีได้นะครับ กู้มาใช้ในยามฉุกเฉินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งต่อนะครับ ให้กับครอบครัวนะ อยากสนใจนะครับ เดี๋ยวก็ฟังกันต่อเลย วันนี้จะมาคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประกันโรคร้ายแรงนะครับ เจอจ่ายหลายจบเนาะ ก็อย่างเรื่องประกันนะครับของ Prudential ที่เป็นตัวประกันโรคร้ายแรงเนาะ ของเราเนี่ยจะคุ้มครองนะครับ หกสิบสาม โรคร้ายแรงนะครับ อ่า จะแบ่งเป็น สิบแปด โรคร้ายแรงปานกลางนะครับ แล้วก็ สี่ อ่า สี่สิบห้า โรคร้ายแรงระดับรุนแรงนะครับ กรณีถ้าเจอโรคร้ายแรงปานกลางนะครับ จ่ายทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากทุนประกันนะครับ หนึ่งล้านบาทก็จะจ่าย ห้าแสน บาทนะ กรณีถัดมานะครับ ต่อมานะครับ มีการพัฒนาเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงเนาะ ก็จะพัฒนามาให้เงินอีก หนึ่งล้านนะครับ รวมไปแล้ว หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเนาะ หรือว่ากรณีนะครับ เกิดเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงนะครับ ใน สี่สิบสาม โรคร้ายแรงเนาะ สี่สิบห้า โรคร้ายแรงเนาะ ก็จะได้เงินทุน หนึ่งล้านห้าแสน บาทเลยนะครับ หรือว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นนะครับ อ่า ไม่รุ-ไม่ ไม่ ไม่รุนแรงมากระดับปานกลางเนาะ สิบแปด โรคร้ายแรงเนี่ย ก็จะได้ ห้าแสน ต่อมาเกิดเสียชีวิตไปนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งล้านนะครับ เป็น หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อ่า โรคร้ายแรงระดับปานกลางมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นโรคมะเร็งนะครับ ไม่ลุกลามเนาะ ระยะไม่ลุกลามนะครับ การผ่าตัดเนื้องอกใต้ต่อมไส้สมองนะครับ หลอดเลือดหัวใจตีบนะ หรือว่าการผ่าตัดลอกเยื่อหุ้มหัวใจนะครับ การรักษาลิ้นหัวใจด้วยการสวนหลอดเลือดนะครับ การรักษา หลอดเลือดแดงเฮอร์ต้าใหญ่นะครับ บริเวณ สวนทางหลอดเลือดเนาะ แล้วก็ หรือการตัวรักษาหลอดเลือดสมองที่ต้องผ่าตัดโดยการลอกหลอดเลือดแดงคาโรติกนะครับ โรคหลอดเลือดสมองนะครับ ได้รับการรักษาสายวิธีสวนสายหลอดเลือดแดงบริเวณคอเนาะ โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองที่รักษาโดยขดลวดนะครับ ผ่านสายหลอดเลือดนะครับ การผ่าตัดฝังท่อระบายโพรงในหลอดเลือดสมองนะครับ การผ่าตัดตับอ่อนออกกลีบหนึ่งนะครับ การผ่าตัดไตออกข้างหนึ่ง การผ่าตัดกองริ่มเลือดนะครับ บริเวณหลอดเลือดดำนะครับ ใหญ่นะ การผ่าตัดปอดออกข้างหนึ่งนะครับ แผล แผลไหม้ เอ้ย แผลไฟไหม้รุนแรงนะครับ น้อยเนาะ แล้วก็การผ่าตัดเลือดข้างในเยื่อหุ้มใต้สมองต่างๆเนาะ การสูญเสียแขนหรือสูญเสียขาข้างหนึ่งนะครับ หรือตาข้างหนึ่ง โรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา อันนี้เป็น สิบแปด โรคร้ายแรงที่จ่ายทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะกรณีถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับก็จะจ่ายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับถ้าทำไว้หนึ่งล้านก็เนื้อได้หนึ่งล้านห้านะครับในกรณีเป็น สี่สิบห้า โรคร้ายแรงนะครับอย่างเช่นโรคร้ายแรงนะครับกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันโรคหลอดเลือดใต้สมองแตกหรืออุดตันในการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะครับลง โรคแรงดันหลอดเลือดปฐมภูมินะครับไตวายเรื้อรังนะครับโรคประสาทอ่า multiple sclerosis นะหรือว่าโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะอัมพาตกล้ามเนื้อแขนขานะโรคโปลิโอโรคกระดูกสันหลังโรคกล้ามเนื้อเสื่อมนะครับหรือว่าจะเป็นโรคเท้าช้างโรคภาวะโคม่าตาบอดแผลไฟไหม้ฉกรรจ์กล้ามเนื้อหัวใจตายเนาะ โรคถุงน้ำ ในไตเนาะโรค สมองอักเสบเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้นะครับโรคภาวะ ฉีกขาดจากเส้นประสาทต้นแขนนะครับการบาดเจ็บตับวายนะครับการรักษา ศีรษะอย่างรุนแรงนะภาวะตับอ่อนและกล้ามเนื้อช้ำร้ายแรงนะครับโรคลำไส้อักเสบเป็นแผลชนิดรุนแรงโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันนะครับการสูญเสียการพูดการได้ยินนะครับหรือว่าทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรตัวนี้ก็จะได้รับเลยนะครับหนึ่งล้านห้าแสนนะครับถ้าทุน ตัวทำไว้หนึ่งล้านเนาะถ้าทำไว้สิบล้านก็จะได้สิบห้าล้านครับทั้งหมดนะครับจากทุนประกันถ้าสนใจเกี่ยวกับการทำโรคร้ายนะครับก็ทำได้ตั้งแต่อายุนะครับหนึ่ง ก็ทำได้ตั้งแต่อายุหนึ่งปีเลยนะครับหนึ่งปีเลย นะครับไปจนถึง อายุหนึ่งเดือน อายุหนึ่งเดือนไปถึงหกสิบห้านะครับก็คุ้มครองถึง เก้าสิบเก้าปีนะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับถ้าสนใจก็สนใจเข้ามาทักทักเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับการทำประกันของ Prudential นะครับเกี่ยวกับประกันโรคร้ายแรงหกสิบสามโรคร้าย ซี ไอ ซี เอ็ม เนาะที่ ePrudential เลยนะครับวันนี้สวัสดี